สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้วกับการรีวิวไพ่แบบ flip through เนาะ จะเป็นการพูดถึงไพ่สำรับนี้คร่าวๆ แล้วก็เปิดหน้าไพ่ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะคะ สำรับนี้ก็คือชื่อว่า The unfolding path tarot เนาะ โดยคุณ Athene Noctua ถ้าอ่านไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ด้านในก็จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ แล้วก็มีไกด์บุ๊กแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเราได้ทดลองใช้มาแล้วนะคะ ถึง เราเคยรีวิวแบบที่ยังไม่เคยทดลองใช้ ปรากฏว่าเป็นงงๆนิดนึงเนาะ เราก็เลยขอใช้ก่อนสักนิดนึงนะคะ ไปเปิดให้กับลูกดวงจริงๆ แล้วก็ถือว่าพลังงานดีมากๆ และการ์ดเขาดีมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มาดูที่ไกด์บุ๊กกันนะคะ ตัวนี้ก็อันนี้คือผู้เขียนเนาะ cover design แล้วก็ cover illustration เนาะ มีชื่อตรงนี้นะคะ โอเค คู่มือก็ทั่วๆไปเนาะ บอกความหมายของแต่ละแต่ละใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น keyword แล้วก็อธิบายรวมๆเนาะ แล้วก็มีการ spread ข้างหน้า บอกว่าวางไพ่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยด้านหน้าไหนล่ะ เนี่ยประมาณช่วงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูข้างในกันเลย หลังกล่องเขามีอย่างนี้ด้วยนะคะ ฝาก็มีนะ ฝาก็มีอย่างนี้นะคะ สวยมาก เป็นไพ่ที่ค่อนข้างสวยมากๆ เดี๋ยวเราดูทีละแผ่นกันเลยนะคะ The Fool ใบแรก อันนี้ก็คือเด็กน้อยเนาะ มีความเป็นเด็ก มีความสดใส สดใสในระดับที่ว่าเป็นคนผิวแทนนะ เออ มันจะมีแบบ dark มากกว่านี้อีก ต่อมา นักมายากลเนาะ เนรมิตอะไรก็ได้ ตรงนี้จะเป็นแบบ Infinity นะคะ เป็นเลขแปดตรงมือ เขาจะเนรมิตอะไรก็ตามใจเขาเลย ต่อมา พลังของพลังงานของความซ่อนเร้น มีสิ่งที่คิดอยู่ในใจดูแววตาของเขา อันนี้คือเป็นพลังงานของผู้หญิง แล้วก็ความปิดบังอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอย่างเงี้ย คือค่อนข้างพลังงานลึกมาก ดีฟมากนะคะ ต่อมา Empress มีความเป็นแม่ เป็นราชินีเนาะ แล้วก็แบบสะบัดผมออกมาเป็นรวงข้าวด้วยนะคะ คือความอุดมสมบูรณ์นั่นแหละเนาะ ต่อไป Emperor นะคะ Emperor ก็ดูดุดันดีนะ ดุดันแล้วก็มี มีสิ่งที่ถืออยู่ในมือเนาะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ดูมีความสง่านะคะ มีดูมีสง่าราศีเนาะ ต่อมา Hierophant นะคะ เป็นนักบวช นักบวชของเขาก็คือเป็น อ่า มันจะไม่เหมือนบ้านเรา ไม่ใช่พระเนาะ คืออาจจะเป็นพระประเทศเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ผิวเข้ม อ่า ต่อมา The Lover Lovers นะคะ ดูเป็นคนรักกันมากๆ ดูหน้าตาเขา คือหน้าตาของไพ่ชุดเนี้ยสื่อได้ดีมากๆนะ Emotion ออกมาได้เยอะมาก Chariot นะคะ พลังงานของการมุ่งมั่น เออ การสำเร็จ การพุ่งทะยาน อันนี้เป็นเสือค่ะ ตัวเดียวแต่เป็นลายขาวดำเนาะ อ่า ต่อมา Strength นะคะ Strength คนนี้ก็ดูแลสิงโตเนาะ คือไม่ได้ควบคุมขนาดนั้น แต่ว่าเป็นการดูแลควบคุมแต่ไม่ได้บังคับ เออ แล้วก็มี Infinity ตรงนี้ ไพ่ที่มี Infinity จะมีสองใบเนาะ คือ Magician กับ Strength นะคะ ต่อมา Hermit Hermit ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของ อ่า แสงสว่างก็ได้ การใช้ความคิด ความสันโดษ ความเงียบ ความเหงาเนาะ การรอคอยเนี่ย หน้าไพ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไป Wheel of Fortune มีกงล้อ กงล้อ แล้วก็กงล้อ ถือว่าทำมาสวยมากนะคะ เนาะ ต่อไป Justice นะคะ ความยุติธรรมเนาะ ความยุติธรรมเที่ยงตรง การชั่งน้ำหนัก ความแฟร์ต่างๆนะคะ Hangman Hangman อันเนี้ยดูไม่ทรมานเท่าไหร่ มันหมายถึงแบบวิธีใหม่ๆด้วยนะ ในคู่มือนะคะ ในไกด์บุ๊ก อ่า การหาทางออกใหม่ๆ หรือว่าการคิด การใช้ปัญญาคิดจนคิดออกเนี่ย เห็นไหม ลักษณะของ Hangman ตัวนี้คือไม่ได้ดู ไม่ได้ดูทรมานขนาดนั้นนะคะ ต่อไป Death Death ก็คือการเหมือนกับ New Beginning การเริ่มต้นใหม่ด้วยเนาะ เออ ถือว่าเป็นหน้าไพ่ที่สวยงาม balance perfect มาก ชอบ โดยส่วนตัวชอบ Temperance นะคะ อันนี้ก็หมายถึงการ balance นะคะ balance การตัดสินใจ การคิด การสมดุลนะคะ แบ่งเวลาก็ได้เนาะ Devil นะคะ คือไพ่เขาแบบดีมากอะทุกคน เนี่ย The Devil อันนี้ไม่ได้มีคนสองคนข้างล่างนะ จะมีแค่ตัว Devil ขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าสวยดี คือสีผิวเขาก็จะเป็นสีแดงไม่เหมือนกับตัวตัวละครตัวอื่นนะ Tower นะคะ Tower ตัวนี้ดูไม่ดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ก็คือมันเหมือนการแบบล่มสลาย การพังทลายอย่างเงี้ยเนาะ การตกลงมาจากที่สูงอะไรประมาณนี้นะคะ Tower ต่อไป The Star ความหวังนะคะ Healing เนาะ เออ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่แบบพลังงานกลางๆ หลังจาก The Star ก็คือ The Moon ดู ขนลุกเลยเห็นที่แรก <laughs> โดยส่วนตัวคิดว่าไพ่ The Moon นี่คือไพ่ที่น่ากลัวที่สุดในสำรับนี้แล้วนะ เออ เหมือนกับกังวลมากนะคะ แล้วก็ยังไม่สามารถตัดสินใจในตอนนี้ได้เลย พลังงานใบนี้สื่อถึงมากๆ ทำถึงมากนะ The Sun นะคะ สดใส โอเค อันนี้ อันนี้คือสดใสจริงนะคะ ดูดีเลย ดูหล่อด้วยคนเนี้ย อ่ะ Judgment ความจริงถูกเปิดเผยนะคะ หรือว่าการให้อภัยต่างๆเนาะ ก็ดูแบบดูมีเมตตามากคนเนี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นกามเทพก็ได้ The World นะคะ The World นี่คือเป็นหน้าปกกล่อง The World ก็เป็นผู้หญิงแล้วก็อยู่ท่ามกลางดอกไม้เนาะ เหมือนเป็นช่อมะกอกนั่นเอง แต่ไม่ใช่ช่อมะกอกเขาแทนเป็นดอกไม้นะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเหรียญนะ โอเค ชุดเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญ โอเค ชัดเจนนะคะ อ่านง่าย ต่อไป สองเหรียญนะคะ การ balance เนาะ สามเหรียญ น่าจะเป็นการร่วมมือร่วมใจช่วยกันนะคะ สี่เหรียญ กอดเหรียญแน่นเลย แล้วก็เหมือนกับข้างหลังอาจจะมีพลังงานของการเหมือนเรามีเกราะป้องกันให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ห้าเหรียญ ดูกังวลมาก รองเท้าก็ไม่ใส่ หกเหรียญ อ่า นี้แบ่งปันนะคะ ถือว่ามีตังพลังงานดีนะ หกเหรียญตัวเนี้ย แบ่งปัน เจ็ดเหรียญ รอคอยผลผลิต ผลผลิตก็ถือว่างอกงามดี แปดเหรียญ อดทน เห็นไหม อดทนมากๆ ควบคุม พยายาม ประมาณนี้ keyword เก้าเหรียญนะคะ อ่า ดูดีมีสง่าราศีนะคนเนี้ย ค่ะ การเงินดี สิบเหรียญ perfect เลยนะคะ หรืออาจจะหมายถึงครอบครัวก็ได้ เพราะว่ามีมากกว่าหนึ่งคนด้วยสมาชิกเนาะ สิบเหรียญ ต่อไป เพจเหรียญ ก็หมายถึงความซื่อสัตย์ก็ได้ หรือว่าการเริ่มต้นนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะ หรือการ เอ่อ สม่ำเสมออะไรอย่างนี้นะคะ อัศวินเหรียญ ดูเหมือนนักธุรกิจนะ คนนี้ดูทันสมัยขึ้นมานะคะ ถึงแม้จะเป็นผู้หญิง แต่ว่าดูเป็นผู้หญิงที่ทันสมัยมากๆ กอดเงินตรงเนี้ย เหมือนแบบเหมือนกอด iPad เลย มีทั้งเหรียญแล้วก็มีสัญลักษณ์ของดินด้วยนะคะ ต่อไปควีนเหรียญ ควีนเหรียญก็คืออ่านั่งอยู่บนบัลลังก์เนาะ นั่งอยู่บนที่นั่งนะคะ ที่สบาย มีผลไม้ มีดอกไม้ มีเหรียญ มีกระต่ายด้วยนะคะ คิงเหรียญ โอเค อันนี้ดูมีบารมี มีอำนาจ แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆ ดูใจดีด้วยนะคะ ดูมั่นคงด้วย อ่า ประมาณนี้ เหรียญก็จะเป็นหน้าไพ่สีน้ำตาลนะคะ ธาตุดินเนาะ เขาจะแบ่งประมาณนี้นะคะ ส่วนอัศวินไม่ใช่ผู้ชายนะอันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ โอเค ต่อไปดาบนะ หนึ่งดาบนะคะ ก็มีช่อมะกอก แล้วก็มีมงกุฎด้วย สองดาบเนาะ ดาบหนึ่งขึ้นชี้ขึ้นบน ดาบหนึ่งชี้ลงล่างนะคะ การไม่สนใจไม่ตัดสินใจไม่ทำอะไร สามดาบดูร้องไห้จนน้ำตาจะเป็นสายเลือดแล้ว ตาแดงหมดแล้ว สี่ดาบ พักผ่อนนะคะ ไม่งั้นก็นิ่งคิดพิจารณา แต่พลังงานก็ดีนะ มีดอกไม้ด้วยนะคะ ห้าดาบ อันนี้ดูเจ็บปวดมากๆ หกดาบ โอเค จะไปข้างหน้าแล้ว แต่ตัวเขายังอยู่ในน้ำอยู่เลยนะ เจ็ดดาบนะคะ อันนี้ดูเหมือนโจรเลย <laughs> หรืออาจจะมีอะไรคิดอยู่ในใจเนาะ เจ็ดดาบ แปดดาบ เหมือนขังตัวเองไว้ในความรู้สึกเนาะ เก้าดาบ อันนี้โอ้โหก้มหน้าก้มตาเลยคิดหนักมาก แต่มันอยู่ในความคิด เรามาดูสิบดาบกัน สิบดาบคือเจ็บปวดมาก ปักลงที่หลังเลยนะคะ ดาบ Page of Swords นะคะ ก็เป็นเหมือนกับไอเดียใหม่ๆ ใช่ไหม มีความคิดใหม่ๆ จินตนาการ หรือว่าดูไอเดียบรรเจิดมาก ใช่ไหม Knight of Swords นะคะ เป็นคนคิดเร็วทำเร็วเนาะ ดูจากหน้าตาเขาแล้ว น่าจะเป็นคนที่ฉลาดพอตัว Queen ดาบเชิดมากนะคะ แต่ไม่แก่นะ Queen นี้ แต่ King ดูมีอายุอยู่นะคะ แต่ดูเป็นคนที่แบบคำไหนคำนั้นนะเนี่ย อ่า King ดาบก็เป็นคนที่ชัดเจนเหมือนกัน แต่ว่ามียืดหยุ่นหน่อย เพราะว่าดาบเอียงไปด้านข้าง อันนี้ก็คือธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็หน้าไพ่ก็จะเป็นสีม่วงๆนิดนึงเนาะ แล้วแต่พลังงาน พลังงานดี พลังงานไม่ดีประมาณนี้นะคะ สีม่วงๆฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินเนาะ ต่อมาไม้นะคะ หนึ่งไม้ นี่ เป็นคทาเนาะ คทากายสิทธิ์ละกัน ใช้คำว่าคทาดีกว่าเนาะ สองคทานะคะ สองคทาประมาณนี้ การแต่งตัวดูทันสมัยนะเนี่ย เนาะ อาจจะเป็นการแบบติดต่อสื่อสารอะไรเงี้ยความหมาย สามคทานะคะ ทางไกล การติดต่อทางไกล ต่างชาติต่างภาษา สี่คทา อันนี้เป็นผู้ชายกับผู้ชาย อาจจะหมายถึงแบบ อ่า เป็นแบบคนที่ชอบเพศเดียวกันก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวนี้มันเปิดกว้างเนาะ หรือจะเป็นครอบครัวเดียวกัน คนที่คอย support กันอย่างเงี้ยนะคะ สี่คทาเนาะ ห้าคทา ห้าคทาอันนี้ดูเหมือนจะร่วมมือร่วมใจกันด้วยเนาะ แต่ภายใต้ความตรงนี้มันก็น่าจะมีความขัดแย้งแหละ หกคทานะคะ การได้รับชัยชนะ การสู้จนได้รับชัยชนะ เห็นไหม คนนี้นั่งวีลแชร์ เจ็ดคทานะคะ อันนี้ก็งัดเหมือนกัน ไม่ยอม แปดคทา พุ่งไปข้างหน้าเลย เนี่ย ขี่ ขี่ไม้เท้าไปอย่างนี้เลย เก้าคทานะคะ มีหลายเรื่องที่จะต้องคิดเนาะ สิบคทา อันนี้หนักเหนื่อย เพจก่อน เพจคทา คทาหรือไม้เนี่ย ก็คือเป็นธาตุไฟเนาะ จะมีความมี passion มีไอเดียนะคะ ไอเดียในที่นี้ไม่ใช่ passion แบบ ไม่ใช่ไอเดียแบบเบาๆนะ ไอเดียรุนแรงมาก จนมอดไหม้ คนนี้คือแบบว่าพลังงานเขาสูงมากนะ ถ้าดูดีๆอะ รอยยิ้มเขาอะ ทรงพลังมากๆนะคะ เนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือคทานะคะ หรือไม้ หน้าไพ่จะเป็นสีส้มๆแบบนี้ เนาะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปกลุ่มสุดท้ายแล้วเป็นถ้วยนะคะ ถ้วยหนึ่งถ้วยคือสวยมาก หนึ่งถ้วยเหมือนกับฝากล่อง มีรูปหัวใจด้วย มีแบบเป็น heart สองถ้วยนะคะ เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงนะเนี่ย สองถ้วยอีกแล้วนะ สามถ้วยนะคะ ความเป็นมิตร เป็นเพื่อนกัน การเฉลิมฉลองก็ได้ สี่ถ้วย คล้ายๆกับต้นฉบับเนาะ อ่า แต่ว่าคน คนนี้ดูแบบมี detail เรื่อง เรื่องหน้าตา เรื่องแบบว่าหนวดผมอะไรเงี้ยเข้ามา ห้าถ้วยนะคะ ห้าถ้วยดูเศร้าจริง หกถ้วย อ่า การคิดถึงวันเก่าๆ แม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เจ็ดถ้วย อ่า คิด <laughs> คิดหนักเลย มีอะไรที่คิดอยู่ในหัวเยอะมาก ทั้งเต็มไม้เต็มมือ หรือเป็นโปรเจกต์ในมือเราก็มี แล้วยังคิดใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบช่างจินตนาการนะคะ แปดถ้วย ไปเลย อันนี้ move on ไปแล้ว หันหลังให้เลย เก้าถ้วยนะคะ ก็คือแฮปปี้มาก แต่อาจจะโสด อาจจะโสดอยู่คนเดียวมานานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิบถ้วย โอ้โห เป็นผู้หญิงหมดเลยนะ เออ ก็แปลกใหม่ดีเหมือนกันนะคะ ต่อไป Page of Cup คือในสำรับเนี้ยเขาไม่ได้พูดถึงว่าเพจหมายถึงเด็กนะคะ แต่เพจมันจะหมายถึงว่า อ่า การเริ่มต้นใหม่ๆ คนคนนี้อาจจะเริ่มต้นใหม่หรือว่าเป็นคนที่อบอุ่นใจดีก็ได้นะคะ เราดูที่พลังงาน เราไม่ได้ดูที่อายุเนาะ ตามหน้าไพ่นี้นะ อ่า อัศวินนะคะ อันนี้เป็นคนโรแมนติก ดูจากรอยยิ้มแล้วเจ้าเสน่ห์มาก มามอบถ้วยให้นะคะ Queen คนนี้มีน้ำมีนวลดี ดูใจดีด้วยนะคนเนี้ย เออ อาจจะเจ้าอารมณ์ อาจจะขี้วีนนิดนึงก็ได้ King of ถ้วย โอ้หล่อที่สุดเลยคนนี้นะคะ คนนี้ดูแบบ Daddy Sugar Daddy มาก <laughs> โอเค ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับไพ่สำรับนี้เนาะ อ่ะ ลืมให้ดู ไพ่ถ้วยก็จะเป็นลักษณะสีเขียวๆนะคะ น้ำ พลังงานน้ำจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค จบลงไปแล้วสำหรับการรีวิวไพ่ในชุด The unfolding path นะ ใครที่สนใจอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ อยากให้รีวิวไพ่สำรับไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงก็กดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย